คนไทยเดือดค่ะ ฟาดเขมรอยากได้แผ่นดินก็ยกทัพมา ฝากพลทหารถล่มให้หายไปจากแผนที่โลก ทำเอาคนไทยเดือดสุดๆ เพราะความที่เขมรเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเห็นคนไทยเป็นเพื่อนเสมอ แต่ที่ผ่านมาก็เหลี่ยมจัดทุกเรื่อง จ้องจะเคลมไทยอิจฉาไทยใส่ร้ายไทย และยังหวังจะฮุบดินแดนไทยอีกด้วย งานนี้ทางด้านของนายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชัน ได้จัดหนักค่ะ ด่าเขมรบนเวทีปราศรัยของการชุมนุมของกลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เอาไว้แบบจัดเต็มเลยทีเดียวเน้นๆนะคะ ปลุกใจกองเชียร์ไทยให้กำลังพลทหารสู้เขมร โดยนายวีระสมความคิดค่ะกล่าวว่าตนขอท้าสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากัมพูชา รังแกประเทศไทยมานานถ้าอยากได้แผ่นดินไทยยกทัพมาเดี๋ยวนี้ ประชาชนคนไทยจะบอกกับทหารว่าขอให้จบในรุ่นของเรา เอาให้แม่งหายไปจากแผนที่โลก ให้มันจบในรุ่นของเรา ในเมื่อหาเรื่องประเทศไทยมาโดยตลอด ตอนเล็กตอดน้อยเสร็จแล้วก็หาเรื่องยิงทหารไทย พอเราตอบโต้จนตุย เป็นเบื่อไปออกทีวีร้องไห้ไปฟ้องศาลโลก ครั้งนี้ถ้าส่งกองทัพมายิงทหารไทยแม้แต่นัดเดียว จบในรุ่นเราเนี่ยแหละอุ๊งอิ๊งคุยกับอังเคิลบอกว่าเป็นพวกเราอุ๊งอิ๊งเป็นพวกเขมรบอกว่าแม่ทัพภาคที่สองเป็นพวกฝั่งตรงข้าม เท่ากับอุ๊งอิ๊งเป็นฝั่งตรงข้ามกับคนไทย ที่เรามาวันนี้ไม่ได้เรียกทหารมาปฏิวัติ แต่มาปกป้องอธิปไตยของชาติไทย พี่น้องทหารทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่ง คือการปกป้องอธิปไตย โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่ผ่านมาทุกรัฐบาลก็แย่เหมือนกันหมดขอพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องละเว้น ไม่เช่นนั้นเราไม่เสียดินแดน เสียอธิปไตยเหมือนทุกวันนี้หรอก แต่รัฐบาลนี้แย่ที่สุด เพราะเสียแค่นี้ไม่พอ อุ๊งอิ๊งบอกกับอังเคิลว่าไง เพื่อให้รัฐบาลหนูอยู่รอด อังเคิลจะเอาอะไรหนูจัดการให้หมด อย่างนี้ถือว่าขายชาติหรือยัง สมควรถูกขับไล่หรือยัง ขณะที่ทางด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ขึ้นปราศัยบนเวทีในกิจกรรมดังกล่าวด้วยว่าในแผ่นดินรัชกาลที่สิบ เราไม่ยอมเสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ประวัติศาสตร์ในอดีตที่แพ้พม่า เพราะไม่จัดการคนขายชาติก่อน วันนี้เรามีประสบการณ์แล้วจัดการคนขายชาติก่อน ถ้าไม่จัดการคนขายชาติ เราก็ไม่มีชาติให้เหลือ คนไทยโดยส่วนใหญ่ที่รักชาติบ้านเมืองนั้นสามัคคีกัน แต่แตกแยกกับนายกรัฐมนตรี แตกแยกกับพ่อนายกรัฐมนตรีแตกแยกกับคณะรัฐมนตรี เราเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกก็ไม่อะไรทั้งนั้น เรียกร้องพรรคร่วมให้ถอนตัวก็ไปแบ่งตำแหน่งกันเหมือนโจรพายเรือให้โจรนั่ง นายกรัฐมนตรีไม่ได้ฟังเสียงประชาชนเหมือนกรณีคลิปหลุดตนบอกว่าบาดหัวใจคนไทย เพราะเป็นการที่ผู้นำไทยตัดหัวแม่ทัพภาคที่สองไปบรรณาการให้สมเด็จฮุนเซน เป็นเรื่องที่คนไทยไม่อาจรับได้ เขมรยังรู้ทันเลยว่านายกรัฐมนตรีคนนี้คบไม่ได้ค่ะ